Sit down please EP ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าบุฟเฟ่คืออะไร จริงๆทุกคนก็น่าจะรู้ละว่าอาหารบุฟเฟ่คืออะไร แต่ แล้วทำไมเราต้องกินบุฟเฟ่ด้วย แล้วเรากินไปทำไม อันนี้เป็นสิ่งที่เราสงสัยจากการชวนไปกินบุฟเฟ่ซึ่งจริงๆไม่ต้องสงสัยก็ได้ แต่ ชวนคุยแล้วก็สงสัยเหอะ เพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าบุฟเฟ่มันมีที่มาจากอะไร เมื่อถ้าเราไปหาข้อมูลในภาษาอังกฤษใช่ไหมบุฟเฟ่เนี่ยมันก็คือ all you can eat ก็คือกินทุกอย่างได้เลย แต่ทีนี้เนี่ยแล้วทำไมต้องกินทุกอย่างล่ะทำไมเราแบบกินบางอย่างไม่ได้หรอ ทีนี้ก็เลยหาข้อมูลต่อไป เราค้นพบว่าที่มาของมันเนี่ยมาจาก ต้นกำเนิดมาจากสวีเดน ช่วงประมาณศตวรรษที่ 16 ซึ่งยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ไวกิ้ง เริ่มต่อเรือทำมาค้าขายเริ่มออกทะเลละ ทีนี้พวกเขาอยู่ในทะเลนานๆเนี่ย พวกเขาก็เหมือนพวกเรานั่นแหละ คิดถึงอาหารที่อยากกิน เพราะฉะนั้นคนที่อยู่บนเรือมันอยู่เยอะใช่ไหมพอทุกคนอยากกิน ทุกคนก็มีของที่ตัวเองอยากกินอยู่ในใจ เพราะฉะนั้น พอถึงฝั่งการกินแบบบุฟเฟ่มันก็เหมือนเป็นการเฉลิมฉลองของเขา ซึ่งต่างคนต่างได้กินของที่ตัวเองอยากกิน แล้วก็เอามาวางบนโต๊ะรวมกัน ซึ่งในภาษาสวีเดนเนี่ยเรียกว่า Brännvinsbord อันนี้อาจจะออกเสียงผิดนิดหน่อยนะครับ ซึ่งน่าจะผิดนั่นแหละ ก็เป็นการเอาอาหารมารวมกันใช่ไหมซึ่งต่อมาเนี่ยวัฒนธรรมนี้เนี่ยถูกถ่ายทอดมาที่ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสก็ หยิบวิธีการทาน บุฟเฟ่มา แต่ว่ายังไม่ได้เรียกว่าบุฟเฟ่เพิ่งมาถูกเรียกว่าบุฟเฟ่ในช่วงศตวรรษที่ 18 นะครับ ซึ่งก็กลายเป็นวิธีเรียกชื่อของวิถีการทานอาหาร อย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ซึ่งการทานบุฟเฟ่เนี่ย คุณโตมอนได้พูดไว้น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราจะขออนุญาตหยิบมาให้เพื่อนๆฟัง ว่านี่พวกเขาอยู่ในทะเลนานๆเนี่ย พวกเขาก็เหมือนพวกเรานั่นแหละ คิดถึงอาหารที่อยากกิน เพราะฉะนั้นคนที่อยู่บนเรือมันอยู่เยอะใช่ไหมพอทุกคนอยากกิน ทุกคนก็มีของที่ตัวเองอยากกินอยู่ในใจ เพราะฉะนั้น พอถึงฝั่งการกินแบบบุฟเฟ่มันก็เหมือนเป็นการเฉลิมฉลองของเขา ซึ่งต่างคนต่างได้กินของที่ตัวเองอยากกิน แล้วก็เอามาวางบนโต๊ะรวมกัน ซึ่งในภาษาสวีเดนเนี่ยเรียกว่า Brännvinsbord อันนี้อาจจะออกเสียงผิดนิดหน่อยนะครับ ซึ่งน่าจะผิดนั่นแหละ ก็เป็นการเอาอาหารมารวมกันใช่ไหมซึ่งต่อมาในยุคต่อมาเนี่ยวัฒนธรรมนี้เนี่ยถูกถ่ายทอดมาที่ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสก็ หยิบวิธีการทาน บุฟเฟ่มา แต่ว่ายังไม่ได้เรียกว่าบุฟเฟ่เพิ่งมาถูกเรียกว่าบุฟเฟ่ในช่วงศตวรรษที่ 18 นะครับ ซึ่งก็กลายเป็นวิธีเรียกชื่อของวิถีการทานอาหาร อย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ซึ่งการทานบุฟเฟ่เนี่ย คุณโตมอนได้พูดไว้น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราจะขออนุญาตหยิบมาให้เพื่อนๆฟัง ว่า การทานบุฟเฟ่แบบ การทานบุฟเฟ่แบบนี้ทำให้ต่างคนต่างพยายามกินให้มากเข้าไว้จะได้คุ้มค่า ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมในยุคหลังสงครามที่คนสามารถกินได้ไม่อั้น เป็นการตอบสนองต่อความอดอยากในยุคก่อนหน้าสมัยเกิดสงครามในโลก การกินบุฟเฟ่แบบนี้ทำให้ต่างคนต่างพยายามกินให้มากเข้าไว้ จะได้คุ้มค่า ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมในยุคหลังสงครามที่คนสามารถกินได้ไม่อั้น เป็นการตอบสนองต่อความอดอยากในยุคก่อนหน้าสมัยเกิดสงครามใหญ่ในโลก ซึ่งอันนี้คุณโตมอนก็ได้เขียนไว้ในเว็บของคุณโตมอนนะครับ ซึ่งก็อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ขบคิดกันต่อว่าเฮ้ย แล้ววิธีการทานบุฟเฟ่แบบไม่อั้นแบบนี้เอาจริงๆมันส่งผลเสียอะไรกับโลกเราหรือเปล่า การกินที่เยอะเกินไป การใช้ทรัพยากรของธรรมชาติที่ ถูกเสิร์ฟมาอยู่บนโต๊ะแล้วมันเลยเวลาของมัน สิ่งเหล่านี้ก็จะกลายไปเป็นขยะ เหลือทิ้งต่อ ในขณะที่โลกของเรากำลังเผชิญกับสภาวะขาดแคลนอาหาร แน่นอนครับ มันไม่เท่ากันหรอก เรามีกำลังที่จะกินเราก็กินได้ก็ใช่ไง แต่สำหรับคนที่เขาเข้าไม่ถึงล่ะ อาหารเหล่านี้กลายเป็นของเหลือ ซึ่งบางประเทศก็เอาอาหารเหลือเหล่านี้แหละ ไปแปรรูปเป็นอาหารให้กับโฮมเลสต่อ ให้กับคนที่เข้าไม่ถึงทรัพยากรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นทานบุฟเฟ่ครั้งต่อไปอยากชวนเพื่อนๆคิดถึงคนที่ เขาไม่สามารถจะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนเรา คิดถึงคุณค่าทางอาหารกว่าจะมาเสิร์ฟ1จานของเรามันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง คิดถึงธรรมชาติที่ต้องสูญเสียทรัพยากรเพื่อสิ่งเหล่านี้ ผัก ที่ปลูก แล้วเรากินไม่หมด ตักแต่พอดีครับ ช่วยกัน รักโลกของเราผ่านอาหารที่เพื่อนๆกินนะครับ สำหรับตอนต่อไปอยากรู้อะไรก็ทิ้งข้อความไว้ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ